สวัสดีครับ วันนี้มาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ Victorinox กันอีกรอบก็จะเปลี่ยนประกับและคราวที่แล้วแนะนำวิธีการขัดเงาบริเวณประกับที่ยังดีอยู่ยังไม่แตกไม่เสีย วันนี้เรามีอันที่มันแตกแล้วนะครับ ก็คือของ Swiss Champ ตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะถ้าหล่นโอกาสแตกง่าย แรกๆอาจจะไม่แตกพอมันนานๆมันกรอบแล้วก็แตกแล้วก็ต้องถอดอุปกรณ์ accessory ที่เกี่ยวข้องออกก่อน ด้านเนี้ยด้านที่ไม่มีโลโก้ Swiss เนี่ยนะครับจะมี2ช่อง ช่องหนึ่งก็เสียบไม้จิ้มฟัน อีกช่องหนึ่งก็จะไปเสียบเข็มเสียบอะไร แต่ว่าอันนี้ผม ไม่มีอะไรใส่อยู่ ไว้ใส่ปากกาก็ได้นะครับ แต่ผมตัดไอ้แท่งซิลิโคนมาทำเป็นตัวเสียบ blank เอาไว้เฉยๆอยู่ DIY เอานะครับ ตั้งแต่ปีประมาณ 35 ถ้าเปลี่ยนแล้วก็คงเปลี่ยน2ด้านเลยฮะจริงๆด้านนี้ยังไม่แตก แต่ว่าเปลี่ยนไปเลยแล้วกัน บางคนก็ชอบเล่นสี มันมีหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นของแท้ของโรงงาน Victorinox เลยก็จะเป็นมีแบบ เดิมๆ original แบบนี้ กึ่งด้านกึ่งเงาแบบนี้ แล้วก็มีแบบด้านด้านนี้ผิวจะเป็นหยาบๆนิดๆ อันนั้นสวยฮะ แต่แพงกว่า แล้วก็แบบ transparent ก็คือแบบกึ่งๆใสแบบนี้ กึ่งๆใสแบบนี้ก็จะเห็นก็ที่เห็นจะมี3สีนะ สีใสเลย สีขาวใสๆ แล้วก็สีแดงทับทิม แล้วก็สีบลูแบบนี้นะครับ วิธีการ ถอดเราก็ต้องมาศึกษาดูก่อนว่าคลิปหรือประกับเนี่ยหรือว่าในภาษา Victorinox ภาษาคนเล่นวิกเนี่ยเขาเรียกว่า scale คือคำว่า scale ในภาษาอังกฤษนอกจากแปลว่าขนาดแปลว่าระยะแล้วมันยังแปลว่าเปลือกแปลว่าอะไรได้อีกหลายอย่างนะส่วนมากเขาจะนิยมใช้คำว่า scale กัน S C A L E เนี่ยเรามาดูกันก่อน มันจะมีจุดที่หมุดย้ำ3จุดแบบนี้ วิธีการแกะที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัย ถ้าเผื่อตรงนี้มันแตกแล้วก็ไม่เป็นไรนะ แกะจากตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันแตกแล้วยังไงก็เสียแล้ว แต่ถ้ายังไม่แตกเนี่ยเราควรเลือกแกะจากจุดที่ ห่างจากหมุดย้ำที่สุด เห็นไหมครับ หมุดย้ำมันอยู่ 1 2 3 ตรงนี้ จุดที่ห่างจากหมุดย้ำที่สุดน่าจะเป็นแถวๆนี้ หรือแถวๆนี้ ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากแถวๆนี้แล้วกัน วิธีการแกะที่ปลอดภัยที่สุดก็คือหาอะไรที่มันไม่คมมาก เป็นแบนๆอย่างนี้ เป็นทรงลิ่มแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่คมเหมือนกับจะเป็นมีดซะทีเดียว อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เรามันแตกแล้วแกะจากตรงนี้ก็ได้มองเห็นหมุดแล้ว แต่นี้เราจะแนะนำให้แกะจากจุดที่ห่างจากหมุดที่สุด ก็คือตรงนี้ เสาะเข้าไปนะครับ นิดเดียวมันก็จะเข้าไปแล้วเนี่ย เพราะว่าจุดที่ห่างหมุดเนี่ยมันก็จะลอยง่าย ค่อยๆเลื่อนใบ เลื่อนเบลดไปแล้วก็ บิดนะบิดนิดนึงมันก็จะดังกึกขึ้นมาเบาๆอย่างนี้นะครับ เลื่อนเข้ามาที่จุดที่2จุดที่2นี่อยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งข้างบนนี่นะฮะนี่ใบใสก็ดีอย่างนี้เนาะเอามาสาธิตเราเห็นชัดแล้วเราก็บิด กึก หลุดมาแล้วจุดที่2แล้วก็เลื่อน ใบเข้ามาที่จุดที่3แล้วเราก็ บิดขึ้นมา เห็นไหมครับตอนนี้หลุดออกมาแล้ว3จุด ถ้าเป็นของแท้เขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ ใช้ได้ครั้งเดียวหรือใช้ซ้ำได้แต่ว่าไม่หลายครั้งนักนี่จะเห็นว่ามีคราบสกปรกมากเลยใช้ตัวนี้มาเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยรื้ออะไรเลยร่องนี้คือร่องยาวเนี่ยนะฮะใส่ปากกาใส่ปากกาได้ร่องนี้ก็คือร่องที่เขาใช้ใส่ไอ้เจ้าไม้จิ้มฟันตัวนี้ นี่นะครับมันจะพอดีของมันอยู่ปากกานี่ก็เดี๋ยวเราไปซื้อไส้ เนี่ยผมตัดเป็นนี้ตัวนี้ไว้ แล้วก็ซื้อหาไส้พวกไส้ปาร์เกอร์ไส้พวกปากกา อะไรก็ได้มาตัดให้พอดีแล้วก็ใส่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะได้ไม่ต้องไปซื้อของเขาของเขาแพงฮะแล้วก็ไม่มีหมึกเจลที่ผมชอบใช้ด้วยเวลาถอดมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะหลุดมาเป็นอย่างนี้เลยถ้าจะใส่เข้าไปใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้กาวละหรือว่าถ้ายังใช้ได้อยู่ก็จะไม่แน่นเท่าที่ควรเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับถูก breaking ถูกทำลายไปตรงนี้หน่อยหนึ่งละสังเกตดูบริเวณหัวนะครับมีเป็นอะไรอ่ะเป็นร่องเป็นหัวเห็ดอยู่นิดนึงนะฮะตรงหัวตรงข้างบนจะโตกว่าข้างล่างอยู่หน่อยอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเราก็ดูด้านที่เป็นโลโก้แทรกใบมีดเข้าไปตรงบริเวณจุดที่ไกลจากหมุดที่สุดจุดที่ไกลจากหมุดที่สุดก็คือแถวๆนี้แถวๆนี้ด้านไหนด้านล่างหรือด้านบนก็ได้เอาสักด้านหนึ่ง ก็เอาแถวนี้แหละในตำแหน่งที่สะดวกกับมุมกล้องแล้วสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาทางด้านบนก่อน ตั้งให้ถนัดก่อนนะครับเดี๋ยว เข้ามาด้านนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปหาหมุด แล้วก็บิดมาแก๊กหนึ่งนี้หลุดแล้วเห็นไหมครับ หลุดมาหนึ่งหมุดแล้ว หมุดที่2แล้วก็ เลื่อนใบมีดเข้าไปแล้วก็บิด แก๊กหลุดมาแล้วนะครับที่2แล้วก็อันที่3อันสุดท้าย โอเค อันนี้ก็พยายามรักษาไว้นะครับเพราะว่าไอ้ตรงโลโก้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์อาจจะถอดมา ใช้ได้เขาออกแบบมาให้ถอดได้อยู่เคลอะเลยนะครับพวกใบเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ล้างจะเห็นว่ามีคราบฝืดแล้วก็บางใบนี่ก็แกะออกมายาก มันจะฝืดมากเพราะว่ามีฝุ่นนะเวลาเราพกใส่ไปใน กระเป๋าในอะไรเนี่ยมันจะมีเศษพวกฝุ่นจากเสื้อผ้าจากอะไรของเราเองนี่แหละครับข้างในนี่ก็จะเห็นว่ามีฝุ่นเยอะมากในร่องนะฮะอันนี้ถ้ามีใบเลื่อยใบมีดคมๆด้วยนะต้องระวังนิดนึงอาจจะต้อง ทำเองนะไม่เหมาะสำหรับเด็กๆสักเท่าไหร่เปิดใบออกมาดูนะครับจะเห็นว่าในร่องเนี่ยฝุ่นเพียบเลย เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนประกับ เราล้างรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ในการทำความสะอาดกันก่อนนะครับ คราวนี้เราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน น้ำเปล่าเนี่ยครับแล้วที่ผมใช้นี่ใช้น้ำยาล้างจาน หรือจะเป็นแชมพูล้างรถก็ได้นะครับ เตรียมแปรงไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีแปรงเล็กๆ เป็นพู่กันยิ่งดีครับประมาณว่าให้มันลงไปในร่องนี้ได้ก็ใช้ได้ ผมไม่มีพู่กันผมก็จะใช้แปรงค่อยๆเริ่มจากใบที่อยู่ด้านนอกสุดนะครับกางออกมา ฝืดมากเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดยิ่งใบบางใบเนี่ยใบเล็กเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดใช้จะยิ่งฝืดมาก เปิดแล้วจุ่มลงไปเลยนะครับ ในน้ำยาในน้ำผสมน้ำยาล้างจานที่ทำไว้เนี่ยจะเห็นว่ามีฝุ่นหลุดร่วงลงมาเต็มเลยนะผงจริงๆเมื่อกี้น่าจะควรจะปัดฝุ่นเป่าฝุ่นออกก่อนนะครับ แล้วมันจะน้อยลง เพราะว่าถ้าฝุ่น ผงอยู่ในน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะวนกลับเข้าไปอีก ควรจะเอาแปรงปัดแห้งๆไว้รอบหนึ่งให้มันหลุดไปบางส่วนก่อนจะดีมาก อันนี้รีบไปหน่อย ตรงนี้ก็ล้างๆออกไปเลยนะครับ ล้างไปเลยฮะไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามีดสวิตมีด Victorinox นี่เขาออกแบบมาให้ทนสภาพพวกนี้ได้อยู่แล้ว ช่วงนี้เรากางใบมาแล้วแล้วมือเราก็จะลื่นแล้วนะฮะระวังนิดและบางใบมันจะมีความคมอยู่ ขั้นตอนนี้คงไม่แนะนำให้เด็กๆทำเองแล้วนะฮะ นอกจากเป็น น้องๆที่โตหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ พอได้อยู่ อ่ะเริ่มใบอื่นไปเรื่อยๆนะครับ ใบที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยอย่างใบเนี่ยจะฝืดมากแล้วก็โยกใต้น้ำนี่เลยนะให้มันได้เคลื่อนตัว ใบอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ใบนี้ถ้าเราโยกไว้มันจะเกะกะแล้วก็ พับเก็บไว้ก่อน ใบไหนที่สามารถโยกได้แล้วก็โยก อันนี้มัน Swiss Champ มันหลายใบหน่อย มันก็จะ มีขั้นตอนเพิ่มมา เยอะหน่อยนะครับ ใบที่เป็นใบมีดใบเลื่อยใบอะไรคมๆนี่ต้องระวังให้มากเลยนะ ด้านหลังนี่ก็ยังมีใบ ด้านหลังนี่จุดหมุนอยู่ช่วงกลางลำตัวมีดเลยเนี่ยใบนี้จะไม่ค่อยได้ใช้แน่นมากเกลียวๆนี่ก็ไม่ได้มีประโยชน์แค่ใช้เปิดจุกไวน์นะครับ ทำอย่างอื่นได้เยอะเลย เดี๋ยววันหลังมารีวิววิธีให้ดู เปิดใบก่อนนะครับ แล้วก็เอาแปรงปัดลงไปในร่อง แล้วก็เทเผื่อมันมีฝุ่นผงอะไรอยู่ในนี้เราก็จะได้ไม่ค้างอยู่ในที่เดิมอีก อันนี้ตะไบนี่ผมใช้บ่อย ตอนนี้เราเอาออกมาครบหมดทุกใบแล้วไม่เหลือเลย ถ้ามีแปรงเล็กหรือมีพู่กันจะได้เปรียบหน่อยนะครับ ที่ตะไบเนี่ยตรงร่องฟันตะไบก็ถือโอกาส ใช้แปรงล้างไปเลยนะครับ ทีเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเราไปล้างน้ำเปล่าแล้วครับอันนี้ตอนขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอไปล้างน้ำเปล่ามาแล้วเรียบร้อยก็เอามาเช็ดทั่วๆไป ถ้ามี blower ก็เป่าไล่น้ำข้างในออกก็ได้ หรือถ้าไม่มี blower ก็เอาไปตากแดดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เนื้อสแตนเลสฮะเห็นว่าเกือบ30 ปีเนี่ยพอล้างเอาฝุ่นเอาคราบ อะไรออกแล้วก็ยังเงาใสสวยอยู่เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรมากมายเลย วัสดุเขาดีมากอะครับ เขามีชื่อเสียงทางด้านเรื่องของวัสดุอยู่แล้วเจ้านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลย ลองแช่แอลกอฮอล์นิดนึงครับ ใช้แอลกอฮอล์จุ่มแล้วก็เช็ดเบาๆ มันจะไม่ทำลายตรงส่วนที่เป็นพลาสติกนะไม่มีปัญหา ใช้ได้พลาสติกเขาออกแบบมาให้ทนได้อยู่แล้ว พยายามให้แอลกอฮอล์เข้าไปตามจุดหมุนให้ครบทุกจุดนะครับ จังหวะนี้ถ้ามือเป็นแผลก็จะแสบๆหน่อยเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้ขั้นตอนนี้ไม่นานครับแป๊บเดียวก็พอละ ในขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ล้างด้วยแชมพูแช่ไว้รอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็ใช้แอลกอฮอล์ ตอนนี้ใบมีดอะไรก็เรียบร้อยดีนะ สะอาดข้างในจุดหมุนต่างๆก็สะอาดดีแล้ว นี่เรามาถึงขั้นตอนของการ lubricant ก็คือการหล่อลื่นกันนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บใบเท่าที่ยังไม่ได้ใช้ก่อน เพราะเราจะต้องทำทีละใบเลยนะ เราเริ่มจากใบที่อยู่ด้านหลังมีจุดหมุนอยู่ตรงกลาง น้ำมันก็ แนะนำตัว super lube นะฮะ ถ้าพอจะหาซื้อได้ แต่ว่าของผม มีตัวนี้อยู่แล้ว ก็ดีเหมือนกันเกรดดีใช้ได้เลย เป็นน้ำมันที่ใช้ในการหล่อลื่น ใช้กับจักรยานนะครับ แต่ว่าผมเอามาใช้กับตัวนี้ด้วย แล้วก็ใช้เจ้านี่แหละครับ หรือปลายไขควงแบนเล็กๆก็ได้นะฮะ หยดนิดๆติดปลายเนี่ย สังเกตดูนะครับ จะติดปลายอยู่นิดเดียวเอง อย่าให้เยอะนะครับ แล้วก็เตรียมกระดาษเตรียมอะไรไว้สำหรับเช็ด ใช้ผ้าก็ดีนะฮะ กระดาษมันจะมีขน นี่นะครับ แล้วก็แตะลงไปตรงเบาๆนะ นิดเดียวอย่าเยอะนะครับ สองด้านนะฮะ ก็จะ ซึมเข้าไปข้างในเองแล้วเราก็โยก จังหวะนี้นะครับ โยก หลายๆครั้งหน่อยให้ ไอ้เจ้าสารหล่อลื่นจาระบีใสเนี่ยนะครับ เขาซึมเข้าไปข้างใน เห็นไหมครับ อันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับ ถ้ามันมี เลอะๆออกมานี้นี่ก็เช็ดออกไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ที่ให้มันซึมเข้าไป ด้านใน เฉยๆ ใบนี้เก็บไปก่อน เดี๋ยวผมใช้ฝากระป๋องกาวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นบ่อลงไปอย่างนี้ เทน้ำมันลงมาเลย ก็ประมาณแค่นี้ก็เหลือๆแล้วครับ มันเป็นจาระบีใสนะครับ จะไม่ ไหลเหมือนกับน้ำมันทั่วๆไป ใช้ทีละนิดเดียว แตะ นิดเดียวนะครับ ส่วนไหนเกินมาเช็ดออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เช็ดออกเนี่ย มันเลอะอยู่เนี่ยไม่ดีทำให้ฝุ่นมาเกาะบริเวณนี้ทีหลัง จะยิ่งยุ่งไปกันใหญ่เลย ใบที่3 ใบนี้เมื่อกี้ตอนก่อนล้างนี่ดึงแทบไม่ออกเลย อันไหนฝืดมากก็โยกนานหน่อย หลายที่หน่อย แล้วก็เช็ดออกเลยนะครับ อย่าลืมอย่าเอาไว้มาเช็ดที่หลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวลืมนะครับใบนี้จะฝืดมากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยยังฝืดอยู่ก็หยอดไปอีก ลื่นเลยลื่นเลยทีนี้ คือลื่นยังไงมันก็มีทางลื่นไปกันนี้ เพราะว่ามันมี mechanical มีกลไกที่เป็นสปริงบังคับอยู่นะครับทำให้ไม่ลื่นไปกว่านี้ได้ละ ต่อมาใบที่ 4 นี่เป็นฮุก มีประโยชน์เหมือนกันใช้แทนสนับมือได้ใช้เกี่ยวอะไรได้ หยิบง่ายแล้วเปิดง่ายนะครับ ก็ไม่ลำบาก ต่อมาเอาใบหลักก่อนนะฮะ เป็นมีดเล็ก มีดเล็กนี่ใช้บ่อยฮะ ตรงนี้ระวังนะครับ มีสมาธิกับมันนิดนึง ใบนี้คมมากๆ คมเท่าใบมีดหลักเลย เพียงแต่มันสั้น ใบเล็กเรียบร้อย ใบเล็กไม่ค่อยฝืดนะครับ เพราะว่าใช้บ่อย ต่อมาจะเป็นตะไบเนาะ อันนี้นะครับ แนะนำให้ใส่ตรงนี้ ใส่ด้านนี้ ใช้ปลายเล็กๆนะครับ แล้วก็โยก ใบนี้ไม่ค่อยฝืดอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าใบนี้ก็ ใช้บ่อยใช้เยอะ ใบเลื่อยก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ หยอดตรง ด้านท้ายของจุดหมุนนี่เลย เปิดปิดให้เกือบๆสุดเลย แล้วก็ระวังมือนะครับ คมมากๆเลยใบเลื่อยเนี่ย พอลื่นดีแล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเช็ด น้ำมันออก ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ทุกใบ ทำครบหมดทุกขั้นตอนแล้วทีนี้เราก็มาใส่ประกับกัน เริ่มกันเลย ด้านนี้ก่อน ด้านนี้จะมี2ช่อง ช่องที่ใส่ปากกา ช่องที่ใส่ไม้จิ้มฟัน ก็จะอยู่ตรงนี้ หมุดจะต้องอยู่ตรงกันแบบนี้ ก็วางลงไปตรงๆ ต้องกดตรงๆนะ ตรงนี้ต้องใช้แรงนะ ใช้แรงนิดนึง แต่อย่าตอก ใช้กด มันจะลงมาอะไรไหมสนิท ด้านนี้สนิทละ ด้านนี้ยังไม่สนิท อย่าไปตอกไปอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเป็นรอย ก็มาอีกด้านหนึ่ง ก็ดูให้ตรงกัน ออกแรงกดเยอะนิดนึงนะครับ ติดสนิทแล้วก็จะเรียบกริบเลยนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง บางคนเขาใช้ครีมปากยาง แต่ผมไม่มีอ่ะ ไม่ได้ซื้อไว้ เพราะว่ามันใช้น้อย หรือว่าใช้ปากกาเล็กๆนะบีบ เอายางในรถยนต์รองแล้วบีบ แต่ผมมีปากกาแต่ว่าก็ไม่ใช้อีกเหมือนกัน เพราะว่า เคยพลาดเป็นรอยแล้วก็แหยงๆ อย่างนี้ดีกว่า ใช้กดลงตรงๆอย่างนี้นะครับ กดออกแรงกดทีละด้านตรงๆ หาพื้นที่มันแน่นๆ พื้นที่มันแข็งๆหน่อย ถ้าพื้นแข็งก็ตรงข้างล่างนี่ต้องนิ่มอย่างเงี้ยนะครับ มีผ้าหรือมีอะไรรอง มือเนี่ยจะใช้ผ้ากดอีกที กดตรงๆอย่ากดให้มันเอียงนะครับถ้าเอียงแล้วเนี่ยรูที่ลงไปที่หัวหมุดเนี่ยมันจะผิดรูปมันจะเสียแล้วมันจะไม่ทนนะมันจะหลุดง่าย อันนี้ผมก็เอาเฟอร์นิเจอร์อะไรของเขากลับมาใส่คืนเหมือนเดิมแล้วไอ้ตรงนี้นี่ผมตัดพลาสติกมาอย่างที่บอกเอาไว้เดี๋ยวซื้อไส้ปากกามาเสียบเข้าไปก็ใช้ได้ยังเห็นว่าตรงร่องไหนที่มันมีน้ำมันเยอะเกิน ก็ให้ใช้ขอบผ้าอย่างเงี้ยนะลูดอย่างนี้นะครับ สำคัญตรงนี้ครับถ้า มีคราบน้ำมันลอยอยู่ สัมผัสกับอากาศได้อยู่มันก็จะ เก็บฝุ่นเข้าไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงไหนที่เป็นร่องเนี่ยเก็บให้หมดเลย เท่านี้เองไม่มีอะไรยากนะฮะลองทำกันดูขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ฝากช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ